ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง นกเขาชวาเสียง สำเนียงสะกอม วัฒนธรรมหล่อหลอม ออมทรัพย์เด่นดัง เมื่อได้ยินเสียงนกเขา จะนึกถึงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ที่เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นคือ กรงนกเขาขนาดใหญ่บริเวณสี่แยกไฟแดง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจะนะ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ภายใต้การบริหารงานของนางสาวบุพชาติเรืองกูล รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอจะนะ ดูแลบุคลากรกศน.อำเภอจะนะจำนวน 53 คน ใน 14 ตำบล 139 หมู่บ้าน มีการแบ่งโซนในการขับเคลื่อนกิจกรรมกศน. 4 กลุ่มโซนดังนี้ 1. โซนเมืองเล ประกอบด้วย ตำบลบ้านนา ตำบลตลิ่งชัน และตำบลสะกอม 2. โซนสองธารา ประกอบด้วย ตำบลนาทับ ตำบลจะโหนง และตำบลคลองเปีย 3. โซนนปค ประกอบด้วย ตำบลนาว่า ตำบลป่าชิง ตำบลคู และตำบลแค 4. โซนชายแดน ประกอบด้วย ตำบลน้ำขาว ตำบลขุนตัดหวาย ตำบลท่าหมอไซ และตำบลสะพานไม้แก่น ปรัชญา การศึกษาคือการสร้างคน วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอจะนะ เป็นกศน.ที่ให้โอกาสทางการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ บนพื้นฐานความเสมอภาค โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ ทักษะดี มีคุณธรรม นำพอเพียง เอกลักษณ์ ให้โอกาสทางการศึกษา เคียงคู่ความพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจะนะ ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง และต่อมาผ่านการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2562 และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เช่น สถานศึกษาปลอดภัย สถานศึกษาสีขาว กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนสถาบันศึกษาปนดีเด่นระดับภาคใต้ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจะนะ มีผลการดำเนินงานไตรมาส 1-3 ประจำปีงบประมาณ 2565 ที่จัดให้กับประชาชนดังนี้ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 1,821 คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 141 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 739 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 941 คน มีการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น โครงการ To Be Number One กศน.อำเภอจะนะ กิจกรรมอบรมเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol และ To Be Number One Teen Dancer สู่ความเป็นเลิศ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษากศน.กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการอบรมเสริมสร้างความรู้การเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมการอบรมให้ความรู้การใช้ประโยชน์จากต้นกัญชา การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมพัฒนาอาสาสมัครกศน.โครงการฝึกอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จิตอาสาเพื่อการเป็นผู้นำและการเป็นพลเมือง และการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้การทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมการเรียนรู้การทำปุ๋ยชีวภาพ 3. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดสาขาในทุกตำบล บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 16 แห่ง รถมินิโมบาย และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ 4. โครงการจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่น โครงการกีฬากศน.ชายแดนใต้เกม โครงการส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพในสถาบันศึกษาปนเพื่อการสร้างอาชีพที่ยั่งยืน โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปน 5. นโยบายเร่งด่วนประกอบด้วย โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการปักหมุดกศน.โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และโครงการสกส.ศึกษาธิการปันสุข ส่งความสุขสู่น้องปีที่ 3 กศน.อำเภอจะนะ 6. การขับเคลื่อนงานตามภารกิจรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการขับเคลื่อนกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม 7. งานร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่ กองทุนไฟฟ้าอำเภอจะนะ องค์การบริหารส่วนตำบลสะกอม องค์การบริหารส่วนตำบลคู และองค์การบริหารส่วนตำบลสะพานไม้แก่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจะนะ ขอขอบคุณค่ะ